เพิ่ง re-rank มาก็จัดซะหน่อยกับตัว main ตัวใหม่ของเอกนะครับกับจินนา แต่ในเกมนี้นะครับเอกจะเอาจินนามา roam ซึ่งเกมนี้นะเอกกดมา 5 คนนะครับก็มีพี่กิตพี่นนท์พี่ต่องแล้วก็พี่วีนะครับไม่โดนดราม่าแน่นอนนะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเอกขอฝากสปอนเซอร์หน่อยนะครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ ก็ในเกมนี้นะครับผมจะเล่นจีนาเนี่ยมาทำ offlane บ่อยๆนะครับเพราะว่าพี่ต๋องเนี่ยเล่นคิวกอดนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่ต๋องเนี่ยมาเคลียร์ creep ก่อนนะแต่ว่าเหมือนจะสื่อสารกันไม่ลงตัวนะครับเพราะว่าพี่ต๋องเนี่ยเขาไปเคลียร์ตัวเล็กนะผมก็เลยแบบเอา creep lane นะครับไป2ตัวนะแล้วก็จะเข้า buff แดงนะครับซึ่งจีนาเนี่ยถ้าเกิดว่าอัพ skill 2มาเนี่ยมันจะ skill เคลียร์ค่อนข้างไวนะครับแต่ข้อเสียของจีนาเนี่ยก็คือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะตีช้าและ skill มันค่อนข้างที่จะนานนะครับซึ่งถ้าเราอัพ skill ที่2มาเนี่ยเราอาจจะเจ็บตัวได้นะครับผม แต่ถ้าใครที่อยากเล่นนะครับมี เด้งเลือดนะครับผมก็แนะนำให้อัพ1นำนะเพราะว่า skill ที่1เนี่ยเมื่อใช้นะครับโดนศัตรูฮีโร่เนี่ยมันจะมี skill heal ด้วยนั่นเองนะครับส่วน skill 2เนี่ยเอาไว้ตอนที่ว่ามี creep อยู่รอบๆตัวเยอะหรือว่าศัตรูอยู่เยอะนะครับมันก็จะทำ damage เป็นหมู่นั่นเองนะครับผม อันนี้พี่วีเล่นเป็นตัวเลนนะ พอได้ buff แล้วนะครับเราก็มาเคลียร์กลางต่อเลยนะ พยายามหาเวล4ให้ไวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเก่งมากเลยนะครับในช่วงเวล4นะ point หลักสำคัญนะครับของจินนาเนี่ยก็คือ ultimate นะทุกคนเพราะว่า ultimate ของจินนาเนี่ยเรากดใช้นะครับและมีศัตรูรอบๆเนี่ยยิ่งอยู่กันเยอะนะครับเราก็จะได้รับเอฟเฟกต์นะครับ buff อึดขึ้นนั่นเองนะ ฮีโร่1ตัวนะครับเท่ากับ 5% นะเท่ากับ5ตัวเนี่ยได้มา 25% นะครับบวกกับ ultimate เนี่ยที่ให้มาอยู่แล้วนะครับ 25% ก็จะรวมเป็น 50% นั่นเอง อันนี้เราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ warp ลงไปเลนล่างนะเพราะว่าเราจะไปเซตเลนมังกรนั่นเอง ใน patch ใหม่เนี้ยมันมี creep ตัวเล็กเพิ่มด้วยนะของ offlane นะครับแล้วก็สามารถใช้ warp ได้ก่อน2นาทีด้วยนะ แต่จังหวะนี้ผมโดนดึงครับกดวิไปครับแล้วก็ใช้ skill 1นะ ลองสังเกตดูครับ skill 1เนี่ยผมจะเด้งเลือดนั่นเองนะผมจะอัพ skill 1นำมาหน่อยนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยอาจจะไปอัพ skill 2นำได้นะเพราะว่า skill ที่2ครับ damage จะแรงกว่า skill 1แต่ว่ามันจะไม่มีเด้งเลือดนะ แล้วก็ patch นี้นะครับมันมี surfboard ด้วยนะซึ่ง surfboard เนี่ยทำให้เกมเนี่ย สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า RoV ตั้งแต่มี surfboard มานะครับมันทำให้เราเนี่ย fight ได้ค่อนข้าง <laughs> บ่อยมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวโกงนะครับผุดมาเยอะมากเลยอย่างเช่นคีล่านะครับเล่น surfboard กด ultimate ขี่ surfboard ทะลุ map นะครับขี่ยันป้อมแรกของทีมตรงข้ามได้เลยนะครับ แล้วก็มีแกร็กนะครับผมที่ค่อนข้างที่เกรียนหรือว่าตัว roam นะครับที่ขี่ surfboard มาเนี่ยทำ CC เราได้เลยนะครับอย่างเช่นอาริสเตอร์ขี่ปุ๊บจับปั๊บเลยนะครับโหกลางมา3คนแบบนี้ บอกไม่ไหวครับเคลียร์ creep ปกตินะ แล้ว buff แดงเขาเกิดครับ เดี๋ยวเราเข้าแดงต่อนะ เลนบนน่าจะเคลียร์ได้อยู่ครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรนะ พยายามเหมือนเดิมครับ เดินเกมก็ patch เก่ากับ patch ใหม่ก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าใน patch เนี้ยมันจะเน้นทำ offlane เพราะว่า offlane patch นี้รวย มันมี creep หลุมเพิ่มนะครับ1หลุมนะ ซึ่งมันให้ประมาณ 58 บาทนะครับ แล้วก็เลเวลเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยนั่นเอง เป็นกลาง 3-4 ตัวครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือแก๊กนะ เคลียร์ creep ปกติครับ แล้วก็ผมจะขึ้นไปรับพี่ต๋องนะ เพราะว่าพี่ต๋องตัวมันแพ้ มาจ้านะครับ พี่แกนี่ก็เล่นกดปลาไหลมาเลยนะ เจอมาจ้าก็ไม่หวั่นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราแก้ปัญหาโดยการที่เรามาช่วยเขาฟาร์มได้นะครับ จริงๆปลาไหลเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้เล่นต้นเกมเนี่ย late game ก็เกิดได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวสำคัญนะ1ตัวเลยนะครับ ค่อนข้างเก่งนะปลาไหล late แต่ต้นเกมก็ เลี่ยงๆไว้ก่อนนะ เพราะว่าตัวมันอ่อนนะครับ ได้ Dark Slayer แล้วก็ได้มังกรด้วยนะครับ2 buff ก็โอเคครับ อันนี้ผมจะออกของ roam มาเป็น heal นะ ไม่ได้ออกกันซีซีนะครับเอ้ย ออกล้างนะครับ นี่หลบแก๊กนะ อย่างช่ำเลย เดินมาเติมเลนล่างครับ เพราะว่า creep เดี๋ยวเป็น vanguard นะ โอเคครับ รีบเคลียร์ creep ได้เลยนะ แต่ creep vanguard เข้าครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่นได้อยู่นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคเขาดึงไปแล้วครับ อันนี้ผมกด ultimate มานะครับ แล้วก็กด weak ด้วยนะ ดูครับ อึดมาก เพราะว่ามีศัตรูอยู่ในวง ulti เอกเนี่ย3ตัวใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับ buff นะครับผม เพิ่มขึ้นเป็น 15% นะ ก็จะทำให้จินาเนี่ยค่อนข้างที่อึดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดว่ามี 5 ตัวเนี่ยก็จะกัน damage เพิ่มเป็น 50% นะ นี่คือข้อดีของจินานะครับในช่วงต้นเกมนะ มันต้องเล่นแบบพยายาม snowball นะครับ และเกมนี้เรามีแวนด้วย ซึ่งมาเล่นต้นเกมได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ late game จินนาอาจจะ drop ลงหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเก่งมากๆเลยในช่วงต้นเกม แนะนำว่าใครที่เอาจินนามา roam เนี่ย หาเพื่อนคู่ใจมาด้วยก็ดีครับ carry เป็นแวนหรือว่าเป็นฟินิกก็ได้นะครับ หรือเป็นไฮเตะก็ได้นะ ขอแค่แบบเป็น carry ที่สามารถเล่นต้นเกมได้อะ อันนี้เดี๋ยวผมจะออกมาเป็น Zweihander เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ออกของแท้งนะ ผมจะออกมาเป็นชิ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าไอเทมสำคัญของจินาเนี่ยคือ Zweihander จินนามันต้องใช้ตีไวนะครับทำไมถึงจินนาใช้ตีไวเพราะว่าจินนานะครับทุกครั้งที่ตีครบ5มันจะเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเนี่ยเป็นปลาประคำลูกใหญ่นะครับซึ่ง damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ แล้วเวลาเรากด ultimate เข้านัวไฟ skill เนี่ยปาประคำ 2-3 ลูกเลยนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงนะ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับเวลาผมปาลูกประคำอันใหญ่เนี่ย damage เวทเนี่ยแรงมากเลยนะครับ อันนี้พี่ต๋องเล่นนะครับผมก็ ยืนยึกยักไว้ก่อนนะ ultimate ของเราครับยังเก็บเอาไว้ใช้ช่วงสำคัญนะ โอเคครับเราได้ buff นะ เลนบนเข้าครับ ลองเล่นเลนบนต่อฮะ โอเคมีแก๊กมานะ ในเล่นได้ต่อนะครับ มีฟลอเรโนมายืนค้ำให้นะด้านขวาครับ ทำให้มันเห็น map นะครับก็เลยกล้าเล่นได้นะครับเล่นบน นี่ครับลองสังเกตดูนะตีครั้งที่5นะครับของเจ้า จินนานะมันจะตีจากกายภาพนะครับเป็นเวทนั่นเองนะแล้วคือแบบตีค่อนข้างแรงนะครับอันนี้คือตี 400-500 เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเบานะแต่มันติด curse อยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ติด curse เนี่ยดอกหนึ่งเนี่ยก็ 700-800 นะ และถ้าใช้ combo คู่ ultimate ด้วยเนี่ยพร้อมกับ skill นะโอ้โหลูกประคำปลาแบบแรงมาก เนนดองเหมือนจะพลาดนะครับ อันนี้ผมกด ulti ทันนะลองสังเกตดูครับเรื่องผมแบบ ยืนสบายเลยครับอันนี้ ขนาดผมยังไม่กด weak นะอันนี้คือกดแค่ ultimate นะครับ รับ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ขนาดต้นเกมนะทุกคน ตัวนี้มันต้องมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับพอถ้าเกิดว่าเราเข้าคนเดียวเนี่ยยังไง1 ต่อ 5เนี่ยมันก็ไม่ไหวนะเพราะว่าเกมมันเล่นกันเป็นทีมนะครับมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะเหมือนแบบคีล่าอะไรอย่างเงี้ย skill play ส่วนตัวหรือว่าเซเนเทียอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวมันจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อนเล่นนะจินนา เอกเลยบอกทุกครั้งในเวลาเล่นจินนานะครับคือเพื่อนต้องเชื่อใจอ่ะเพราะว่าถ้าเพื่อนไม่เชื่อใจอ่ะยังไงก็แพ้นะโอ้อันนี้โดนดึงครับกด ultimate ไม่ทันนะและถ้าเกิดว่าเราโดนดึงเนี่ยกด weak กด ultimate ทันเนี่ยยังไงเราก็ไม่ตายนะครับ เกมค่อนข้างนำครับเล่นง่ายเลยครับเพราะว่า snowball ได้ต้นเกมนะและแวนได้เล่นต้นเกมด้วย ได้มาด้วยกันถึง2 barrack แล้วนะครับแค่8นาทีเองนะ อันนี้เราเล่นลึกได้เลยนะครับตัวของเราเนี่ยอึดมากนะถึงจะไม่มี item นะแต่ว่าใช้ ultimate เนี่ยอึดนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยที่ค่อนข้างนำนะ อันนี้เอา2 buff ได้เลยครับเหลือเลนล่างป้อมเดียวนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลางโผล่3ครับล่างโผล่1แปลว่าหาย1โอเคโผล่ครบละ จะโดนดึงไหมเนี่ยโอ้โหดีไว้โดนดึงนะอันนี้ผมกด ultimate มาเลยครับนี่ครับดูโคตรอึดเลยครับอันนี้ผมยังไม่ได้กดวีกันนะทุกคนดูดิ โอ้โหแบบอึดจัดเลยครับ สนุกมากนะเวลาเล่นจินนาครับผมชอบนะแล้วก็เดี๋ยววันที่30เนี้ยจินนาได้รับ buff ด้วยนะครับ skill 1เพิ่ม damage แล้วก็ ultimate เพิ่ม damage นะ น่าจะกลับมาเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าขนาดมันยังไม่ปรับเนี่ยมันยังเก่งขนาดนี้นะ อันนี้รอ ultimate มาครับแล้วเราค่อยเข้าเล่นนะโอ้แต่น่าจะไม่ทันแล้วน่าจะจบเกมแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับผม โอ้โหเกมนี้คือแบบสบายมากเลยครับ อาจจะได้ MVP นะ แต่ไม่น่าได้ <laughs> เพราะว่าตัวของมันนะครับมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงเป็นตำแหน่ง roam นะถ้าเกิดว่ามันเป็นตำแหน่งของมันเอาผมได้เฉยถ้ามันเป็นตำแหน่งของมันเนี่ยมันก็จะคะแนนดีกว่านี้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเพิ่ง re-rank มาก็จัดซะหน่อยนะ เห็นคนดูขอมาครับอยากดูจินนา roam ครับก็จัดไปนะ damage ที่ผมทำเนี่ย 22% นะครับแต่รับความเสียหายเนี่ยเกือบ 40% เลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นจินนา roam นะครับหรือว่าเอาจินนาไปเลนกลางเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าพยายามนะครับผมเล่นตามเพื่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้เล่นกับเราเนี่ยเราก็อย่าไปเล่นนะครับเพราะว่าเราจะตกเป็นแพ้รับบาปได้นั่นเอง เพราะว่าเวลาเกมมันแพ้หรือเกมมันเสียเนี่ยและเราเล่นตัวแปลกเราจะตกเป็นเป้าหมายนะครับซึ่งจริงๆจินนาเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆถ้าเพื่อนเข้าใจ เราเข้าเพื่อนตามอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าตัวของมันเนี่ยทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะอึดมากๆ แต่พอ ultimate มันหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับ mage ทั่วไปอ่ะเอางี้ผมยกตัวอย่างแบบเหมือน mage เหมือนยังไงดีเหมือนม้าแล้วกันวอลขาดตอนมี ulti คือเก่งมากถูกต้องไหมฮะแต่พอมันหมดม้าแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ปลา 2-1 อะไรเงี้ยจินนาเหมือนกันพอ ultimate หมดมันก็ต้องเล่นระยะเหมือนเดิมซึ่งอย่างที่เอบอกว่าตัวของมันเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเล่นคู่กับ ultimate แล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยนะครับและยิ่งได้ snowball ในต้นเกมเนี่ยคือโอกาสชนะเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่เล่นเนี่ยอยากเล่นก็ขอฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมกับจินนานั่นเองนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปเจอกันในคลิปต่อไปครับ